ประกาศประกาศ ตอนนี้ช่องของเราก็มี Discord แล้วนะครับ สามารถมาร่วมคุยและร่วมสนุกได้ในช่อง Discord tccraft tv เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเต่านะครับวันนี้อยู่เกม spaceflight simulator แล้วนะเช่นเคยนะ และวันนี้เราอยู่กับซีรีส์ GALAXY DRAGON
ガリガリの体で頬張って one two three 命をジャンプ。
แหมก็ห่างหายกันไปเป็นอาทิตย์เลยก็มันก็ตามปกติเนาะช่างมันเถอะนะ โอเค เราก็ ต้องขอ ขอบคุณสำหรับคนที่ donate ไปด้วยนะครับแหมไม่นึกว่าจะ <laughs> donate อยู่ ผมนึกว่าจะทุกคนจะเลิก donate ไปแล้วนะก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ ก็โอเค ผมก็จะสามารถไปพัฒนาชีวิตต่อได้เลย ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการก็คือหูฟัง ซึ่งไอตัวที่ใช้อยู่ยังไม่พัง แต่ทีเนี้ยมันใช้ตัดต่อมันไม่ค่อยจะ work เพราะว่ามันไม่ใช่หูฟังสำหรับ ฟังเสียงหรือฟังเพลง มันเป็นหูฟัง gaming ซึ่งก็กำลังเก็บเงินอยู่ ซึ่งผมก็คาดการไว้ว่าผมคงต้องใช้เวลาเก็บเงินโดยประมาณก็4 อาทิตย์เต็มๆอ่ะ จี้เก็บอย่างนานเลย ไม่รู้ว่าจะได้ซื้อของอะไรที่เป็นแบบ ของไม่น่าได้ซื้อของเล่นด้วยซ้ำ ของเล่นที่ว่านี่หมายถึงอุปกรณ์คอมนะ ช่างมันเถอะนะ เราก็ตัดปัญหาชีวิตไปแล้วก็มาเริ่มกันเลย ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ดันชัตเตอร์เป็น100ไปเลย โอเค เพื่อหลายคนงงเพื่อหลายคนงงในวันพุธเวลา 6:30 6 โมงเช้านะ ผมได้ทำการอัปโหลด คลิปความยาว 45 วินาที ถึงแม้ใน YouTube มันจะคิดว่าเป็น 46 ก็เถอะ มันเกินไปนิดเดียวมันก็นับเป็น 46 เลย ซึ่งไอ้ที่ผมแทนตัวเองว่าเซนซีอันนั้นเผื่อทุกคนน่าจะรู้แหละ อันนั้นคือผมเองแหละ แต่ทีเนี้ย ผมอยากให้มันแบบดูยังไงล่ะ ดูแบบมีสีสันหน่อยก็จะมาแทนผมเต่าทุกคลิปก็กระไรอยู่ ก็เลยลองเอาเป็นเซนเซมาดู ซึ่งในเซนเซในที่นี้ถ้าแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นก็คืออาจารย์หรือว่าคุณครูนั่นเองนะ ซึ่งหน้าที่ของชื่อนี้ก็คือการสอนนั่นเองนะ คือสอนแบบเกมนี้แบบขั้นพื้นฐานเลย สำหรับคนที่ไม่รู้ก็จะค่อยๆสอนตั้งแต่แบบระดับ basic จนไป เรื่อยๆเลยตอนนี้ จะโหลดขับดันแล้วก็จะโหลดขับดันลองแล้วก็หมดแล้ว แล้วก็ปลดทิ้งไปได้เลย ก็ค่อยๆเล่นตามเกมไปเรื่อยไม่วันนี้ผมลืมเปิดจุดด้วย ช่างมันเถอะปกติไม่ได้เปิดอยู่แล้ว นั่นแหละนะ ซึ่งเห็นความผมจะไอคลิปของเซนเซอ่ะจะเป็นคลิปที่ประมาณว่าความยาวไม่เกิน1นาทีแน่นอน 100% คืออ่ะ สำหรับผมนะ คนที่สอนใน YouTube ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างนานแบบ4ถึง5ถึง6นาทีใช่ไหม ซึ่งบางคนเขาอยากรู้แค่เรื่องเดียวแบบเจาะจงแต่ว่าเขาไม่อยากแบบต้องมาคอย skip ต้องมาคอยอะไรอย่างนี้ ผมเลยได้คิดขึ้นมา เอ๊ะ แล้วถ้าผมทำคลิปแนวแบบ สอนแต่ว่าไม่ใช่สอนแบบที่ผมสอนปกติ 10-20 นาทีอะ แต่เป็นสอนแบบไม่ถึง1นาทีอะ มันจะเป็นยังไง นั่นแหละเลยได้เกิดกำเนิดชื่อของเซนเซขึ้นมานั่นเองนะ ผมก็เลยลองทำดูผมปรากฏว่าผลตอบรับคือค่อนข้างโอเคมากเลยนั่นเองนะ ซึ่งใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับระบบของเกมนี้ สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่คลิปของเซเซเลย ซึ่งแน่นอนอ่านทุกคลิปอ่านทุกคน แต่ว่าไม่รู้จะได้ตอบไหม เพราะบางทีก็ไม่ได้ตอบมันไม่มีเวลา โอเค พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บโอเคเราก็ทำการปิดเครื่องทั้งหมดด้านหลังเลย จากนั้นก็มาทำการเปิด2เครื่องจิ๋วตรงนี้แล้วก็ on แล้วก็ปลดทิ้งไปได้เลย เพราะเราไม่จำเป็นต้องใช้ละนั่นเองนะ จากนั้นก็ทำการเปิด Engine ทั้ง3ตัวนี้เปิดแผงโซลาร์เซลล์ด้วย RCS ด้วยดีไหมRCS ด้วย จากนั้นเราก็จะไปที่จุดรัศมีตรงนี้เลย ตรงจุดที่ 86 กิโลเมตรนั่นเองนะ ก็ค่อยๆทำการ skip ไปเลยนั่นเอง ในตรงนี้ผมก็จะขอสร้างเส้นวงโคจรก่อน ดีไหม โอเค พอเราได้อย่างนี้แล้วให้เราไปที่จุด transfer เลยนั่นเองนะ เพราะว่าเราได้เส้นวงโคจรเรียบร้อยแล้ว โอเค เราก็ไปที่จุด transfer เลยนั่นเองนะ จากนั้นก็ ใช้ engine ดีกว่า น่าจะเร็วกว่าเยอะ เราก็หันจรวดให้ตรงตามเส้นที่เราต้องการเลย ก็หันไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะ วิธีการหยุดหันแบบเฉียบพลันฮึบ นั่นก็คือการ skip นั่นแหละ จากนั้นเราก็ทำการ on เลย และเพื่อปรับตัวเลขตัวนี้ให้เหลือ0นั่นเองนะโอ้ยเกือบหมด ใช้ RCS แล้วกัน น่าจะง่ายกว่า ลืมบอกไปเลย ส่วนที่เราเอามาเชื่อมในครั้งนี้ก็คือส่วนของหัวยานนั่นเองนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย มันก็เอาแบบง่ายๆ ออกไปลวกๆ แต่ก็เอาหนามันก็มีอยู่ละ จรวดทุกลำต้องมีหัว แต่ว่าผมไม่เลือกไม่ถูกสิ จะทำหัวแหลมหรือหัวทู่ดิ หัวทู่ก็ดูดี แต่หัวแหลมก็ดูเท่ แต่ไม่ทำละ ทำไปละ ทำเป็นหัวแหลมไปซะละ ก็โอเค เราก็จะใช้กันเลยนั่นเองนะ จากนั้นก็ skip มาเรื่อยๆเลยนั่นเอง ก็ค่อยๆ โอ้โห ไกลมาก ใกล้มากๆ อยู่ข้างบน ชนไม่เอ่ย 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 ไม่ชน โอเค ได้ชน โอเค ไม่ชน ไม่ชน จากนั้นเราก็จะทำการค่อยๆลดความเร็วลงนั่นเองนะ ในการเปิด thruster สวนอย่างนี้เลย ปึ๊บ โอ้โห หยุดความเร็วเฉียบพลัน นี่คือวิธีการหยุดความเร็ว ของพวกจรวดชิ้นใหญ่ๆเนาะสามารถจับและนำไปใช้ได้แต่ไม่แนะนำให้จำดีกว่า เพราะไม่ใช่วิธีจริงวิธีจริงเขาปรับเส้นกันให้ตรงอะไรกันอยู่แล้ว แล้วก็ค่อยๆใช้ RCS ในการมานั่นเองนะ แต่ ที่ช่องผมผมจะทำอะไรก็ได้นะ โอเคจากนั้นเราก็เดี๋ยวทำการให้จรวดเราอยู่นิ่งก่อน อยู่นิ่งก่อน ไม่นิ่งเลย นิ่งสิ ผมหนักมากเลยนะชิ้นนี้ โหพลังงานจะหมดก่อนไหมดิ จึ๊บจึ๊บ โอเคใช้ engine ในการช่วยพยุง แล้วพอเราได้ความเร็วที่ช้ามากแล้วเราก็ค่อยๆใช้การ skip เอาเพื่อให้มันเข้าใกล้นั่นเองนะ ในส่วนนี้เราจะไม่ใช้RCS หรือว่าไอพ่นในการขยับเข้ามาให้ใกล้นะ เพราะว่ามันเสี่ยงอันตรายเกินไปสู้เราทำให้มันช้าลง แต่ทำให้มันค่อยๆใกล้เข้าใกล้กันโดยการ skip นั่นเองนะมันจะเป็นวิธีการนั่นเอง ซึ่งอันนี้สามารถจำได้นำไปใช้ได้จริงนะ แต่ไม่ใช่จริงกับบนโลกนะจริงกับในเกม โอเคจากนั้นเราก็ค่อยๆเชื่อมกันเลยนั่นเองนะ โอ้โหหนัก โอ้ถ้าใครได้เล่นนี่ถ้ารู้เลยว่าหนักจริง แต่ในส่วนที่เป็นแยกย่อยนี่ผมคงไม่แจกหรอกผมจะแจกทีก็น่าจะเป็นตัวสำเร็จรูปไปแล้ว โอ้โหหนักมาก โอเคพอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็ทำการปลดทิ้งไปได้เลยเพราะเราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนั่นเองนะก็ทำการถอยยาวๆเลย จากนั้นก็ทำการเชื่อม จากนั้นก็ทำการไปควบคุมที่ตัวหัวจรวดไม่ใช่นี่มันตัวจรวด นี่ตัวสถานีนี่หัวจรวดไม่ใช่ นี่มันตัวจรวดขนส่ง ชึบโอเคอยู่นี่นี่เอง จากนั้นเราก็ค่อยๆเข้าไปใกล้ๆเลยนั่นเองนะ แล้วก็หันให้ถูกทิศทางเพื่อทำการเชื่อมกันเลย จะว่าไป วันนี้ทุกคนรู้ไหมโรงเรียนเพิ่งเปิดได้3วันครูสั่งงานอะไรผมละ นี่เป็นงานกลุ่มที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่โคตรใหญ่เลยต่างหาก นั่นก็คือการทำ MV นั่นเอง ซึ่ง MV อ่ะไม่ยากทำไม่ยากแต่ทีเนี้ยไอ้ที่ยากคือคนดูในคลิปนั้นต้องมี100คนหรือ 1,000 คนผมไม่รู้ เพราะเพื่อนมันพูดกัน2ทางเลยแบบผมที่แบบ what นี่เราอยู่ห้องเดียวนี่อยู่ห้องเดียวกันกันจริงปะเนี่ย เพราะว่าคนนึงก็พูดอีกอย่างอีกคนนึงก็พูดอีกอย่างอีกกลุ่มพูดอีกอย่างอีกกลุ่มนึงพูดอีกอย่างบางคนบอก100บางคนบอก 1,000 ผมนั่งงง และหลังจากนั้นเราก็เชื่อมกันเสร็จพอดีเลยนั่นเองนะ ตอนนี้เราก็ทำการประกอบส่วนหัวเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือในการประกอบก็จะมีในส่วนของข้อต่อตรงนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ถัง โอเคเนี่ยตัวถังที่มีไอพ่นเพิ่มอีกมาอีก2ถัง จากนั้นก็ จะมีการเอายานเล็กเข้ามาบรรจุใส่ในตัว บรรทุกของจรวดสำรวจนั่นเองนะ แล้วก็จะเพิ่มส่วนตัวนี้ขึ้นมาซึ่งตรงนี้ผมยังไม่รู้จะเสริมอะไรดี ซึ่งในตรงนี้ผมจะให้ทุกคนโหวตเลย ไม่ได้โหวตผมให้ทุกคนช่วยออกความคิดเห็นหน่อยว่า ควรจะสร้างเป็นอะไรดีในส่วนของประตูยานตรงนี้อยากให้ผมทำอะไรหรือว่าอยากสร้างอะไรอยากเห็นอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะถ้าไม่ยากเกินไปผมอาจจะหยิบมาทำนั่นเองอ่ะ โอเคสำหรับการประกอบจรวดก็คงเสร็จเพียงเท่านี้ที่เหลือก็คือการกลับโลกเพื่อยืดเวลาคลิปให้มันยาวขึ้นนั่นเองอ่ะ บอกกันตรงๆเลย ไม่มียางอายเลยนะ โอเคทำไม โอเคจากนั้นเราก็ทำการเดี๋ยวปลดตัวนี้ทิ้งไว้ก่อนเพราะเราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็หันออกไปเลย เฮ้ยจ้าเดี๋ยวมันจะโดน ทำการปิด แผงโซลาร์เซลล์แล้วเปิดใหม่ จากนั้นก็ทำการเปิด engine แค่ตัวเดียวพอเพราะเราไม่จำเป็นต้องใช้ละ แล้วก็เราทำการกลับโลกกันเลยนั่นเองนะโดยการหันจรวดให้ไปทางทิศทางตรงข้ามกับลูกศรแล้วก็ ไม่ใช่ skip กด on เปิดไปเลยนั่นเองนะ โอเคพอได้อย่างนี้แล้วเราก็ skip ไปเลย โอ้โหโอ้ค่อยลื่นหน่อย โอเคเราใกล้ชั้นบรรยากาศแล้วโอเคทำการหันจรวด แต่หันเฉยๆนะแล้วก็ปิด แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ skip ลงโลกไปเลย ซึ่งการลงโลกมันก็ไม่ยากหรอกผมก็คงไม่มีอะไรแนะนำคนให้ทำลงโลกหรอกเพราะทุกคนน่าจะทำไปกันเยอะ ก็แล้วแต่สะดวกเลยนั่นเองนะ เราก็จะค่อยๆลงสู่พื้นโลกกันอย่างนิ่มนวลไหมไม่รู้รอดูอีกที โอเค ซึ่งในอนาคตก็ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ช่องเราก็เดินทางมาถึง470กว่าซับแล้วนั่นเองนะตบมือสิครับรออะไรแปะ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  ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวผมจะทำตามฝันได้ละ ถึงแม้จะไม่ใช่ฝัน หลักแต่ว่าก็เป็นฝันรองผม ความฝันรองของผมก็คือการได้500ซับก่อนสิ้นปี นั่นแหละคือแบบสิ่งที่ผมต้องการแต่สิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือ 1,000 ซับ แต่ว่าในปีนี้ผมคำนวณดูแล้วก็คงไม่น่าได้ 1,000 ซับในปีนี้แน่ๆแต่ว่า500 ซับไม่น่าจะพอได้อยู่หรอก ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ติดตามกันมาและช่วยสนับสนุนผมทุกอย่างมานั่นเองนะ ก็ต้องขอบคุณมากไม่มีคนดูนี่ผมไม่รู้จะทำยังไงเลย ช่องผมมันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่คนดูไม่มีเลย แต่ตอนนี้แบบต้องขอบคุณทุกคนจริงๆมากเลยนะครับที่ทำให้ช่องเราเดินทางมาได้เกือบครึ่งทางแล้วนั่นเองอะ ซึ่งสุดยอดไปเลย ผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนั่นเองนะ โอเคจากนั้นเราก็ค่อยๆทำการชะลอความเร็วลงมันถึงแม้เมื่อกี้มันจะเป็นการชะลอความเร็วแบบไม่ใช่ค่อยๆมันชะลอความเร็วแรงสุดๆไปเลยก็เถอะ แต่ก็นะ เราก็จะชะลอความเร็วลงนั่นเองนะเราจะทำการกางพายุ2ตัวแรกที่ระยะ 2,500 เมตรนั่นเองนะ ก็ทีนี้เราก็ค่อยๆรอมันร่วงลงไปนั่นเอง ก็รอกันไป ช่วงนี้ผมอาจจะ stream น้อยหน่อยนะ เพราะว่าโรงเรียนผมเปิดเทอมเรียบร้อยแล้ว ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเหมือนตอนวันหยุดละ ตอนวันหยุดนี่ stream เอาว่าเล่นเลยนะ แต่ตอนนี้แบบหาเวลา stream ยังไม่ได้เลยเนี่ย งานเยอะเหลือเกิน ก็ stream ไม่รู้จะมาตอนไหน แต่ว่าถ้ามาก็เดี๋ยวเห็นกันเอง โอเค จากนั้นก็ทำการกาง parachute ซึ่งความเร็วเราสูงเกินไป โอเค ไม่เป็นไร ทันอยู่ ชึบ แหม การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรกันนี่ ไม่ได้เล่นเจ้า Galaxy Dragon นี้นานเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ทำไมผมจำอะไรไม่ค่อยจะได้เลย ความจำเลือนๆ แก่แล้วมั้งเนี่ย โอเค จากนั้นเราก็จะค่อยๆลงสู่พื้นโลกกันอย่างนิ่มนวลนั่นเองนะ โอเค ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้ว ก็บ่นปัญหาชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวไปหาปัญหาชีวิตมาให้บ่นใหม่ ก็เดี๋ยวไปหาปัญหาชีวิตเอามาเล่าให้ฟังกันไปอีกทีนะกันนะ เพราะว่าวันนี้บ่นไปหมดละ โอเค ก็สำหรับผมเต่ากับซีรีส์ Galaxy Dragon ในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ใครที่มีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป และใครที่สงสัยอะไรก็สามารถไปถามเซเซได้ในคลิปที่แล้ว แล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนผมหรือ donate ให้ผมก็สามารถ donate ได้ทางเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปนี้หรือว่าที่อยู่หน้าจอณตอนนี้ แล้วก็ใครที่อยากเข้า Discord ผมก็อยู่ที่ใต้ล่างคลิปเช่นเดียวกันนั่นเองนะ ก็โอเค ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์ชอบมากกด Subscribe ให้ด้วย ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บาย